ครับผมมื้อนี้แอดมินก็พามา รอเบิ่งบรรยากาศงานธาตุนะครับ ก่อนงานธาตุจะเกิดขึ้นนะครับ ประมาณ มื้อนี้วันที่เท่าใดอังคารนะครับ พุธพฤหัส ศุกร์เสาร์ 5 มื้อครับอีก5 มื้อฮอดวันที่29เนาะครับ ฟังเบิ่งว่าบรรยากาศ เป็นแนวใดครับนี่ ตามร้านตังล่วงเขาก็เริ่มมาตั้งร้านแล้วนะครับ นี่ครับ รถติดขนาดครับเส้นธาตุนะครับนะรถตู้เส้น นครพนมมุกดาหารก็คงจะเปลี่ยนเส้นแลนละมั้งครับเนาะ เส้นแลนเป็นเส้น บายพาสไปแล้วนะครับ ช่วงนี้คันหลีกเลี่ยงเส้นในเมืองได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะครับเนาะไปที่จะผ่านมาทางหน้าวัดพระธาตุนี่นะครับ คันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเพราะว่าตอนนี้รถติดหลายครับเนาะครับ รถติดหลายเพราะว่าทางร้านค้าเขา มาตั้งร้านนี่ครับนี่คือเส้นหน้าวัดธาตุนะครับเห็นบ่ครับ เนาะ ทางร้านคงร้านค้าเขาก็มา ก่อร้านก่อหยังเขาเรียบร้อยนะครับเนาะเตรียมตั้งร้านตั้งหยังนะครับพวกร้านขนมเสื้อผ้าหยังก็เริ่มมากันแล้วครับ อันนี้ทางเข้าวัดครับ นะครับทางเข้าวัดนะฮะนี่ คนหลายครับคนหลายร้านค้าเริ่มมาตั้งครับนะครับเนาะ นี่ครับ โซนหน้าวัดเขาก็เริ่มตั้งเต็นท์เพื่อเฮ็ดพิธีแล้วนะครับวันแห่นะครับเนาะนี่ อันนี้เส้นทางวอล์กเวย์นะครับเส้นทางวอล์กเวย์ก็คือเส้นทาง ร้านกาแฟชื่อดังนะครับอยู่นี่นะฮะนี่ แคบหมดแล้วครับเนาะ ก็สัญจรได้สะดวกแน่ก็จะเป็นรถมอไซค์ครับแต่ว่าคันเป็นรถพวกรถยนต์รถหยังสิครับ ผมว่าช่วงเย็นเนี่ยครับผู้คนกำลังพลุกพล่านเนี่ยก็คือหลีกเลี่ยงได้จะดีที่สุดครับเพราะว่า คนหลายครับรถหลายครับแล้วก็แออัดนะครับเนาะตั้งแต่มื้อนี้ไปจนฮอดมื้องานพู้นล่ะครับนะฮะนี่ครับ คือคืนครับนะฮะสายลมแห่งงานธาตุนะฮะก็มาพอดีก็คือลมเย็นลมหนาวนั่นเองนะครับใครที่เบิ่งอยู่ก็อาจจะได้ยินเสียงลมนะครับพัดเข้ากล้องนี่ครับ นะฮะการสัญจรก็รถเรือก็จะหลายขึ้นนะครับเพราะว่าทาง เจ้าหน้าที่เฮ้ยบ่แม่นทางพ่อค้าแม่ขายที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับมาตั้งร้านขายจังซี่นะครับก็จะมีรถน้อยรถใหญ่เข้ามาติดตั้งไว้นี่เห็นบ่ครับ เนาะ หลายครับ คนหลายแออัดนะครับจังใดก็ save เจ้าของนำนะครับเรื่องมงเรื่องแมสนะครับเนาะนี่ครับ รถก็เริ่มหลายแล้วครับนะนี่ อันนี้จะเป็นเส้นตัดไปทางโต้รุ่งนะครับนี่เส้นหน้าครับ เส้นหน้านะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปเส้นกลางให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งนะครับว่าแออัดบ่นี่ครับมีเส้นกลางหน้าวัดธาตุพอดีครับ โอ้แสงพระอาทิตย์ยามแลงกำลังงามครับ เนี่ย สวยงามครับเส้นนี้นะฮะเป็นเส้นไฮไลท์เลยนะฮะ คันไผมาเที่ยวธาตุพนม ตกแลงๆนะครับเส้นนี้จะแบบงามขนาดครับเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะตกหลังวัดพระธาตุพนมนะครับเพื่อให้เห็น แสงกระทบองค์พระธาตุพนมงามครับงดงามวิวทิวทัศน์สวยงามครับ สีทองเหลืองทองอลามครับเนาะ นี่ฮะตามที่เห็นเลยครับเนาะ พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มมาครับเริ่มมานะครับแต่ว่าเส้นนี้ส่วนมากแล้วในวันงานเนี่ยจะเป็นเส้นของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับหรือของวัดนะฮะ ที่เป็นเส้นกลางนะครับเนาะเป็นของโอทงโอท็อปที่สิไปสิครับ งดงามครับเส้นวิวทิวทัศน์เส้นนี้ครับนะไปที่จะมาเที่ยวธาตุพนมผมว่าเส้นนี้งดงามครับงดงาม ครับ ถือว่าพลาดบ่ได้นะครับวิวทิวทัศน์ที่อยู่หน้า วัดพระธาตุพนมนี่ครับเส้นกลางที่ว่าตรงลงไปนี่ตอนนี้เรากำลังโค้งกลับครับเนาะ ก็คันเราโค้งกลับลงไปก็ด้านหน้าเราก็จะเป็นประตูโขงครับพี่น้องครับแล้วทางด้านซ้ายเราเนาะครับก็จะเป็นไอ้สถูปพระธาตุพนมองค์เดิมนะฮะคำว่าสถูปพระธาตุพนมองค์เดิมนี่หมายถึงว่าเขาจะเอาอิฐหินดินทรายหรือว่าโต เศษซาก ที่ว่ามันหักมันพังลงมาในช่วงปี 2518 นี่นะฮะเอามารวบรวมกันไว้ครับที่ซ้ายมือผมนี่ครับนะฮะที่ผมเห็นนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่งนะครับเนาะแล้วทางด้านหน้าที่ผมกำลังจะไปเนี่ยคือประตูโขงนะฮะหรือภาษาบ้านๆเขาเอิ้นพระตูโขงนั่นเองเนาะครับเนาะมันมีประวัติไว้อยู่นะฮะ อาจารย์ประหัตนะครับเพิ่นนำเสนอเนาะครับผมเคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่ก็สามารถเบิ่งคลิปได้เนาะครับเนาะนี่เห็นบ่ครับ ทางด้านหน้าผมนะครับผมจะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นตัด โต้รุ่งครับเนาะนี่บรรยากาศนะครับ มาเบิ่งกัน พ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็ นี่ครับ ยังมากำลังมาตั้งของบรรยากาศก็กำลังคึกคื้นครับเนาะ ทำให้เฮาคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆเนาะครับเนาะ ไผที่ว่ายังบ่ได้กลับมาฮอดบ้านก็เป็นตาคิดฮอดบ้านขนาดเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบรรยากาศเก่าๆแนวนี้เนาะ คิดฮอดบ้านขนาดพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ครับ รถติดขนาดครับนี่ ไป พอด้านหน้าเฮานี่ก็จะเป็นโต้รุ่งเนาะครับ แต่ก่อนนี่เพิ่น ย้ายโต้รุ่งมาหน้าสวนศรีโคตรนะครับเนาะ ด้านข้างๆนะครับ แต่พอช่วงงานธาตุทางเทศบาลเพิ่นน่าจะเคลียร์พื้นที่ออกให้ทางอื่นเขามาเช่าพื้นที่ละมั้งเนาะครับ พวกร้านเหล้าร้านเบียร์นี่นะครับ ผมก็พอเห็นอยู่ว่าทุกปีจะมีหม่องนี้พอดีนะครับ แล้วก็เลยย้ายให้ทางตลาดโต้รุ่งหรือตลาดแลงเฮาเนี่ย กลับมาอยู่หม่องถนนที่ซึ่งเป็น เส้นเก่าเนาะ แต่ก่อนเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ แต่ก่อนเป็นแนวนี้นะครับนะ คันผ่านไปก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของตลาดนะครับ ตลาดแลงนะครับ นี่ครับ รถติดอยู่จังหน่อยครับ แต่ คักครับ คัก เห็นตลาดแลงแล้วก็คักครับ คักในใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนเส้นงามครับเนาะ นี่ครับ ด้านหน้าเฮานี่ครับ เป็นตลาดแลงนะครับ นี่ แต่มื้อนี้บ่ได้พาเข้าไปเลาะตลาดแลงนะครับพี่น้องครับ บ่ได้พาไปเลาะตลาดแลงนะครับ นะ พามาเบิ่งบรรยากาศช่วงที่พี่น้องเฮากำลัง พ่อค้าแม่ขายกำลังตั้งร้านนะครับ งานธาตุนะครับ เป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจะพา นี่ครับ ด้านหน้าเฮานี่ครับ เป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ เพิ่นย้ายมาน่าจะเป็นชั่วคราวแล้วครับเนาะ เดี๋ยว มื้อหน้าผมจะพามาเลาะตลาดครับเนาะ มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศ ไอ้ช่วงพ่อค้าแม่ขายเขามาตั้งร้านกันก่อนดีกว่านะครับเนาะ เอา ทางอำเภอเฮาก็ช่วงงานพระธาตุพนมเนี่ย เงินก็ เงินสะพัดหลายร้อยล้านขนาดเด้ครับผมว่าเนาะ เงินเข้าวัด เงินพ่อค้าแม่ขาย พี่น้องประชาชนเฮาก็จะได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับ นี่ครับ คึกคักคึกคื้นครับเนาะ ใครที่วางแผนไว้นะฮะ จะเดินทางมาเที่ยวที่ อำเภอธาตุพนมในช่วงงานนมัสการองค์พระธาตุพนมในวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ให้วางแผนการเดินทางดีๆนะฮะ ในวันที่ 29 นี้นะครับ รถติดน่าดูแน่นอนเลยนะฮะ เพราะว่าช่วงเช้า เป็นงานแห่พระอุปคุตนะฮะ เป็นงานแห่พระอุปคุตนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือข้าโอกาสทั้งหลายแหล่นะฮะต่างกันมาร่วมงานแห่พระอุปคุตครั้งนี้นะครับ แน่นหนาเหมือนทุกปีแน่นอนเลยนะฮะเหมือนทุกปีแน่นอนเลยเพราะงั้น1 save ตัวเอง2วางแผนการเดินทางให้ดีนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาฮอดหน้าแถวธนาคารออมสินแล้วก็คงจะหมดบรรยากาศละนะครับรถก็หลายรถก็หน่อยลงนะครับเอาจังไดก็ วางแผนการเดินทางไว้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่ครับ ส่ำนี้ละครับสวัสดีครับ